สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับเปิ้ลกุลธิดาค่ะ วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนพูดง่ายๆว่าตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวกับมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วยค่ะ ไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างนะคะ ขึ้นกันไปที่ภาคเหนือกันก่อนเจ้า ภาคเหนือต้องบอกว่ามีฝนตกหนักนะเจ้าอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่งเจ้า ต่ำสุด สามองศา สูงสุด สามสิบห้า องศาเจ้า ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ต่ำสุด ยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบห้า ค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบกับมีฝนตกหนักในบางแห่ง สูงสุดพรุ่งนี้ สามสิบเจ็ด องศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงนครศรีธรรมราชนะคะ ร้อนสุดพรุ่งนี้ สามสิบห้า องศาค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ สูงสุดพรุ่งนี้ สามสิบสาม องศากรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบค่ะ ส่วนมากในระหว่างบ่ายไปจนถึงค่ำนะคะ ร้อนสุด สามสิบเจ็ด องศาที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ หากมาเจาะดูสภาพอากาศตลอดทั้งสัปดาห์ของพื้นที่กรุงเทพคาดการณ์ว่าทั้งสัปดาห์นี้ยาวๆไปจนถึงวันอาทิตย์จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบในทุกๆวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา พี่น้องชาวกรุงเทพออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนกันด้วยค่ะ ส่วนปริมาณน้ำฝนเมื่อวานนี้ฝนเพิ่มขึ้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่จังหวัดสุรินทร์ หกสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร อันดับสองคือที่สกลนคร หกสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร และที่จังหวัดระนอง หกสิบสองจุดสาม มิลลิเมตรนะคะ หากมาลองดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนหลักๆทั้งสี่ภาค เริ่มที่ภาคเหนือ เขื่อนใหญ่สุดคือเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำเหลือเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใหญ่เป็นอันดับสองในภาคเหนือคือเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำกักเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเหลือน้ำเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูภาคอีสานกันบ้างนะคะ ที่เขื่อนลำตะคองปีนี้น้ำเยอะที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้ามกับเขื่อนลำปาวน้อย คือน้อยที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเขื่อนใหญ่ที่สุดในภาคอีสานคือเขื่อนอุบลรัตน์เหลือน้ำเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันตก เขื่อนใหญ่อย่างเขื่อนศรีนครินทร์มีปริมาณน้ำกักเก็บ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนคลองศรียัดและเขื่อนป่าสักเหลือน้ำน้อยนะคะ เพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นปิดท้ายกันที่ภาคใต้ เขื่อนบางลางน้ำเยอะค่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขื่อนแก่งกระจานเหลือน้ำเพียง สามสิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปโดยภาพรวมแล้วปริมาณน้ำทั้ง สามสิบหก เขื่อนทั่วประเทศ ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์น้ำปานกลางไปจนถึงน้ำน้อยวิกฤต ฉะนั้นมาร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่ากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย